หมักเมากินหมักเมาเพิ่งกันเด้อกินอะไรหมักเมานี่กินเท่ากินเท่าเม็ดบ่
บ่ครับ
กินจะได้จาน
เอาทีละห่วงเลยครับหูทีละห่วงเลย
เฮ้ย กินละพวกกันสิ
แม่ครับ
พาดพี่น้องครับ
อืมนี่คุกแก้ว
พี่น้องน้ำลายแตกระบาดเนี่ย อืมไอ้ ดูครับดูพี่น้องครับเบิ้งครับผมขออนุญาตสรุปจากปองนะครับเด้อ
อ๋อ
แก้วปอด หมดจัดปองหมด
อืม
สำบายดีพี่น้องเท่าที่เข้ารบรักหักแพงพี่น้องกับประธานเชิญชมกุบาลพระตำหนักกุพานกูเมืองงามในเรื่องหนองหาแล่ตระการปราสาทเพิงสวยสุดซึ้งสาผู้ไทยทินมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครครับต้อนรับครับตอนเข้าสู่บรรยากาศของรายการผมเสี่ยงเพียวเมืองสกลนครกับรายการตอนนี้พี่น้องครับมื้อนี้มากินผลไม้ร่วมพี่น้องครับผมอาหารอีสานของเราอาหารปลาบ้านเฮาผลไม้ปลาบ้านเฮานั่นคือ สวัสดีอาจารย์ปองครับผม
สวัสดีครับ
และพอบี้สวัสดีครับผมห้วยเป็นจะได้มาจากไหนตอนคือได้กินมะขามย่ำคำคำสิ
ฮะ คือจะกินสมไหมมันบ่สวง
เม็นบ่มาบ่ได้นี่
ฮะบ่แม่นบ่เว้ยบ่แม่นผู้หญิงไหนสิว่าแม่นบ่มา
ฮะ คือว่าตั้งสั้น
เอ้าบ่มันบ่สวงแหม
พี่น้องครับ
ช่วง
ครับ
หมากไม้มือนี้ยังนะครับผมได้แก่องุ่นครับผม
บ่แม่นครับบ่
โอ้ย
ไม่ยัง
ยังงุน บักเมาบัก
เขาเมา
<laughs> ฮะ
เมาครับบักเมา
เขาเมา
เขาเมาพองเดี๋ยวหมากเมา
มักเมามักเมา
เขาเมา
หมากเมา
เขาเมา
ภาษาไทยเอิ้นว่าไงหมากเมาเนี่ย
มาเมา
มาเมา <laughs>
มาเมา
ฮะ
มาเมา
หมากเมาตี
เขาเมา
บักขามครับ
พี่น้อง
เขาเปียก
เออ
แม่บักขาม
ภาษาอังกฤษว่าได้จานมะขามเนี่ย
ฮะบักขาม
แม่งโก
แมงโก
เยี่ยมเยี่ยมเว้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
มักภาษาอังกฤษมะขามมาได้พี่
แม่งโก
แม่งโก
ไม่แมงโกหมักม่วง ภาษาอังกฤษบักบักขามมาได้จานปอง
มันไงนะ
เขารู้ล่ะ
อีหยังนักกีฬาแบดมินตัน
อ่ะ
ได้กีฬา
ดัตเตอร์
อีหยังนักจะเขาเออเออแทมมารินเออ
โอ้
หมักเมาภาษาอังกฤษอะไรภาษาอังกฤษหมักเมาว่าได้พี่
แม่งโก
แม่ง
โอ้ยมีแต่แมงโกอย่างเดียวแมงโกหมักฮวงตัวลูก <laughs> มะม่วงอ่ะต่อไปนี่คือยังนี่ยังนี่
รายงานดีรายงาน
ยังนี่
เมา
อันนี้บักหน้าอยู่ภาษาอังกฤษบักหน้าบ้างไหน
มักสม
โอ้ย นี่แมงโกน้อยเขียวนี่
แม่งโก
และอันนี้ระบาดยังนี่
มักสมงอ
มัสมอ
มักสมอ
มัสมอ
มักสมอ
มัสมอ
มัก
มัสมอ
สมอ มักสมอ
มัสมอตัวบี
อีหยังเอามาสมอง
มักสมอ
ฮะ
อีหยังมาสมอง
มักสมอละ
แม่นบ่
เออมัสมอเติมเอสน้ำ <laughs> เฮ้ยสักอย่างกันอย่างนี้ครับกันเครื่องปรุงเนี่ย
หลายหน่วยบ่ ชูรสบักพริกโอ้พริกป่นครับข้าวคั่วแล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยครับ
อืมพริกป่นกับขว ครับผมพี่น้องครับและที่สำคัญลืมไม่ได้คือ
น้ำปลาร้าอย่าพูดครับ
น้ำปลาร้า แซ่บนัวคลูกครัวท่านต้องน้ำปลาร้ายายพูนที่ตูนขอนแก่นพี่น้องครับผมคุณอาใส่เข้าไปพี่น้องเอ้ยความแซ่บความนัวเข้มข้นขนาดเลย
อืม
กับน้ำปลาร้ายายพูนที่ตูนขอนแก่นนะพี่น้องเด้อขวดละสิบห้าบาท
ครับ
นะครับหนึ่งขวดสิบห้าบาทโหลหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่าส่งร้อยยี่สิบบาทรวมเป็นสามร้อยบาทส่งทั่วประเทศนะพี่น้องเด้อแซ่บอีหลีพี่น้องครับผม ปลาร้าแซ่บปลาร้าหนอคู่ครัวท่านต้องปลาร้ายาคูนิตูนขอนแก่ มาพี่น้องมาพี่น้องผู้คนอยู่เมืองนอกเมืองหน้าโอ้ย
ไม่เห็นยังก็ขึ้นเนี่ย
เท่าเสี่ยงเท่าปองเท่าบี้เท่าพี่ปัวเพื่อเท่าว่า
มึงอะ
เฮ็ดจังได้จังมาจังมาอัน กินแต่ทั้งสี่ให้พี่น้องเบิ่งตอนคำน้ำลายแล้วแตกเพิ่นว่าหากินกับบ่ได้หากินกับบ่ได้โอ้ยเพิ่นว่าเมืองนอกบ่มีเรื่องสิเนาะแต่มันส่งพี่น้องได้ก็อยากส่งอยู่แล้ว
ครับ
อืมอันส่งไปที่หลวงมันตรวจสอบโลดว่าส่งประดงประแดกไป อ่ะคุณเอาปลามาเลี้ยงเหรอครับทำไมปลาคุณเน่าแล้วครับ
มันบ่แม่นมาสิ
ส่งปลาแดกแพ้กันมันบ่แม่นครับบ่ได้ส่งปลาแดกเพิ่นว่า
เอา
งวดก่อนก็ซื้อข้าวเมาไป
เออว่าจังไงครับ
ไปยุโรป
ครับ
ใครแต่บ่ถาม
อ๋อ
อืม
ไม่เหรอ
เขาเมาแล้วเขาเมาเขาเขียวเนาะอืมปฏิบัติกรีนไล่หลังจากสิแล้ว อืมเอ้า
เอา
พี่น้องครับอุ้ยตอนประแดก
เอาพี่ ซิมซิมพี่ซิมซิม
เอาไปจัดปองให้ปองเอาเอานี้ก็ได้เนี่ย
นี่บ่
มังเมากินมังเมาเบิ่งกันเด้อกินอะไรมังเมาเนี่ยกินเท่ากินเท่านั้นเม็ดบ่
บ่ครับ
กินจะได้จาน
เอาชุดละห่วงเลยครับหูชุดละห่วงเลย
เฮ้ย คือเราพวกกันสิ
แม่ครับ
ว้าพี่น้องครับ
อืมนี่คุกเกียว
พี่น้องน้ำลายแตกระบาดเลย อืมไอ้ ดูครับดูพี่น้องครับเบิ้งครับผมขออนุญาตสรุปจากปองนะครับเด้อ
อ๋อ
แก้วปอด หมดจัดปองหมด
อืม
ไอ้ อะไรนี่เอาตามลูกเอาตามลูกเอาตามลูก
เอาไปแต่ไปเรื่อย
เอาแล้วครับ
อืม
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พอบี้กำลังจะห้าวนะครับผม
จะห้าว
ไอ้
เป็นไง
อะไรลูก
คือเขาไม่เหมือนเดิม
กี่ครั้งวะยัง
กี่คำก็ยังเหมือนเดิมป้าเงี้ยนุ่มมาเนี่ย
เสียงเลยพี่
อ่ะบัดนี้บักขามหน่อยจัดปองบักขามหน่อยจัดปองบัดนี้บักขามหน่อย อุ้ยพี่น้องครับบึ้งบักขามหน่อยจัดปองบัดนี้ เราใส่ต้นปลาแดกจัดปองต้นปลาแดกเนี่ย
นี่ครับต่อไปเลย นี่ครับเนี่ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปได้ยัง
ครับ
ตอนปลาแดกความเอา ครับผม ครับผม
ว้ายครับ
ตอนรับน้องสลาครับบิ๊กใหญ่ไทยเมืองกาญครับผมสุดหล่อครับผม
ครับมัน
มาใส่ละครับ
มา มาซอยงานมันครับ
คือบ่ใส่เสือเนี่ยศูนย์ในทีมงานบ่ใส่เสือเนาะ
ว่า
บ่เปียงเสียเปียงพาเนาะ
ว่ากินจะไปเนี่ย
บ่บังลากินแล้วลูก
ผมเลยได้
พ่อเม่นพ่อบ่มาบ่มาอยู่พ่อกินได้บ่ได้
ถ้าผู้ใต้ถ้าผู้ใต้เอง
บิ๊กไงเข้าไปกล้องเวลามันมันไอ้ดังไก่มันน่ะ
มาลองเรียก
อะไรครับโอ้ยพี่น้องน้ำลายแตกหมดอ่ะ
อืมไปเลย
เราบังตอนประแดก
ไปเลยเรียกตอนครับเนี่ย
เอ้ยมันจะปองด้วยจะปอง
อืม
นี่ไหมบักขามปอมเนี่ยมัสมอนี่ไหม
มันมันจะหมอ
มัสมอ
มัสมอ
หมักสมอนั่นละ
มันดมไหนมันจะหมอ
มัสมอแอนบักขามปอมห่วยอันนี้บักขามปอมตัวนี้
มันมันจะหมอเลย
มันบอก
แม่ครับ
บักขามปอมนี่บักขามปอม
ข้างป่อง
มันบิ๊กปอมนะบอกดีด้วย เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอา อืมอืม มียังการขอบปากสิมาตัวน้ำจิ้มบอกกอกกูสาวซะเนาะ
ว่าเล่นอยู่ไปมาเป็นที่หามบ่แล้วนะ
บ่
การจะปันเย็นจิ้ม
นี่น้องครับ
ฮะ
อีกขยะพี่พี่
เดี๋ยว
เอาขอบปากจะมาจำเจ้าอีกมาได้
โอ้ยเอาเข้าปากไปเลย
ก็เอาหน่วยมันตัวเราเจ้านั่น
เออ อืม
พี่น้องครับผม น้องพอเอาบีครับผมกับสมอ
มาสปอก มาสปอก
มัสมอบ่มีมีแต่บะขามป่อม
ไม่ตัวครับ เออเออ
อืม
อืม
ทักทายพี่น้องเอ้ย มาบักเบาบักเมาว่าอีกมื้อนึงนะอาจารย์ เห็นไหมพี่น้องครับเบิ้งครับนี่ครับผม เฮ้ยเอา หืม
ผูกเกลียวครับ
อ่า เบิ้งคำนี้ครับขอสรุปอาจารย์ปองครับผมคำนี้นะครับผม เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอาจารย์ปอง <laughs> ขอสรุปนะอาจารย์ อือ คักหลายพี่น้อง โอ้โหเอาบักขามเลยทุกอาจารย์บักขามให้พี่น้องกินได้ ทำได้แตกนี่บักขามไม่ไงนี่อืม นี่ละมาเด้อพี่สมใจพี่อรสามาเด้อเอ่ยเด้อปะอิ๋วตายแล้วมาตายแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยกี่ครั้งก็ยัง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อันเจียงก็ไปได้เนาะ
เออ
โอ้ยรู้ตัวบัวเห็นยัง
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้
ไอ้ผมรู้ตัวบัวเห็นตอนยังขึ้นนะ
ฮะ
เห็นแบบเห็นตอนนี้เหลือกับแม่
ยังก่อน
คือเห็นรู้ตัวบัวเห็นตอนนี้เหลือกับแม่เพิ่นคืออยากน้ำแม่
ฮะ อ๋อ เอฟ ซี ผู้บนเบิ่งตอนเด็กอืม
แม่ครับ
ถือไข่เข้าซุ่มพิษปอบไปเขาแล้วว่า
แต่ก็อยากน้ำอีกแล้ว
มากินตายบ่ตอนเด็กก่อนว่า
มันหายากเจอตอนนี้เหลือกัน
เอฟซีฝรั่งเศสเสือโอ้ยชองเนมาเนี่ยกูระเบื่อเขาจะว่ากูระเบื่อกูระเบื่อฉันระเบื่อว่ะชองเนมาอืม
โอ้ย
พี่น้องเอาแม่พอเอาพี่ครับนี่อือไอ
อืม
เอาแล้วครับปลาร้าตอนจากอาจารย์ปองตัวรอบนี้ครับอื พี่น้องครับขอสรุปนะครับผม
มาไหมยิ้มมาไหม
เอาแม่ละเอาแม่ละ กี่คำก็ยังเหมือนเดิม ดรอ๋องภาพมา เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ แจ๋ว โอ้ยให้ผู้ขากินหน่อยเด้อ
เอามาครับ
ผู้ขานั่งใจผู้ขาคืออยากไปเด้ พี่น้องครับ อีสานบ้านเฮา แจวบักม่วงก็บัก อืม
ขามเหรอ
เออขอขอตอนปลาเนี่ย ขอปลาแดกตอนตอนเนี่ยเป็นยัง เอาเนี่ยบ่ได้เปิดเมื่อบ่ได้เบิ่งกล่อง ปลาวิ่งมายังไงจะจับอยู่
พ่อพ่อ
อืมครับครับนี่ นี่นะพี่น้องมาแล้วครับ โอ้ย โอ้ยมันกิ่งไปกันมานะแม่มึงเลย อืม มันกินง่ายดอกตอนเออนึงมาพากันซ้ำเออ
มันบ่ตาย
อืม
พ่อพ่อ
เพิ่งละ
แซ่บคักแซ่บนะพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับมากินกันครับผม อือหือเบิ่งคำนี้ของอาจารย์ปองครับ โอ้โห ดูครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ แจ๋ว น้ำลายแตกอาจารย์ปอง อือ สุดยอดพี่น้องสุดยอดสุดยอด อุ้ยแต่ละคำนี่ คักหลายบุ้งนะคำต่อไปอาจารย์ปองพี่น้องครับผม อือ
ครับ อยากนะบ่แม่
อืม
พ่อ
ยังลูก
อยากจะต้องเป็นอะไรวะ
อืม
อยากเลยว่ะ
เมนลาบามาตัวลูก
อยากขี่แตกว่าเชื่อพ่อ
อืม
แม่แม่นี่จังไดเป็นผู้ชายบ่แม่แม่น
อื
บอก
อ
ครับ
เอากี่แตกจะเอากี่เด้อพี่พี่พี่รับตัว
เอิดแฟนครับมากินน้ำกันได้แล้ว เอฟ ซี มาฮะ เอฟ ซี เฮ้า หลายหม่องบอลมาเลยพี่น้องเด้อมากินน้ำกันครับผม อืมเอาจันปองเอาเอาเอา
เดี๋ยวครับยำตัวนี้มันแดดป่ะ
อืม หักหลายครับ อืม โอ้โหสุดยอดมากเลยครับเอาหวดครับหวดเอาเอา แจ๋ว
ป้าพ่อ พ่อนับวะ
เฮ้ยเอาละละไปละ
พ่อพ่อพ่อนับพ่อ
เมื่อกล่องเอาไว้แล้วโอเคโอเคว่ากันเมื่อมาพี่ครับผมมากินหมักสมแล้วกันพี่น้องเด้อจวดพี่น้องจวดจวดบ๊ายบายสวัสดีครับผมบายสวัสดีครับ
หนึ่งสอง
ฝากไว้กับน้ำปลาร้ายายพูนฮิตูนขอนแก่นพี่น้องเอ้ยนะครับอย่าได้ปลาร้าแซ่บปลาร้านัวคู่ครัวท่านต้องน้ำปลาร้ายายพูนฮิตูนนะครับศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ เก้า น้ำปลาร้ายายพูนฮิตูนขอนแก่นขวดละสิบห้าบาทนะครับผมหนึ่งโลร้อยแปดสิบบาทค่าส่งร้อยยี่สิบบาทรวมเป็นสามร้อยบาทส่งทั่วประเทศไทยนะจ๊ะบ๊ายบาย